สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ เอฟ ซี ทุกทุกท่านเนาะค่ะ มื้อนี้ตรงกับวันที่แปด วันที่แปดมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เนาะค่ะ มื้อนี้รวยบ่เลิกสิได้พา เอฟ ซี ทุกทุกท่านมาตามแนวทางของอาจารย์สมานทรัพย์เจริญเนาะค่ะ เนื่องจากว่างวดที่แล้วนี่ แนวทางของอาจารย์สมานทรัพย์เจริญเพิ่นเข้าทั้งบนทั้งล่างเนาะค่ะ
ค่ะ
เข้าบนเข้าล่างเนาะค่ะ
แต่ว่างวดที่แล้วนะคะ ไม่ได้ไม่ได้เอาตัวชุดเต็มนะคะ ของอาจารย์สมานทรัพย์เจริญนะคะ ให้กับ เอฟ ซี ได้ชมเนาะ
ค่ะ
ก็คือแต่ว่าเรามี ดี เอ็น เอ ของงวดที่แล้วมาให้ดูเนาะ งวดที่แล้วค่ะ เราเอาเป็นเลขความฝันของอาจารย์ลงมาเนาะ ที่ว่า เจ็ดศูนย์หนึ่ง นะคะ
อืม
เนาะ เดี๋ยววันนี้เราจะให้ดู
ค่ะ
ดี เอ็น เอ ของอาจารย์เนาะ ของอาจารย์เข้าบนเข้าล่างเลยค่ะ
ค่ะ
โอเคค่ะ สักครู่นะคะ นี่ค่ะ
หมุนแน่นหรือเปล่าคอกล้อง เดี๋ยวหงายตั้มอีก
เดี๋ยวนะคะ
ค่ะ
ชุบ
ค่ะ เอา
นี่นะคะ
อันนี้ก็ อันนี้ก็เป็น ดี เอ็น เอ ของงวดประจำวันที่หนึ่งมีนาคมเนาะค่ะ
งวดที่ผ่านมาเนาะ
ค่ะ เพิ่นก็ส่งให้อยู่ แต่ว่ารวยบ่เลิกก็บ่ได้เอาขึ้นให้เบิ่งนะคะ บ่ได้ขึ้นโชว์ให้เบิ่งสูตรเต็ม
ค่ะ
ค่ะ
เสียดายมากๆเลยนะคะ
ค่ะ
งวดที่ผ่านมาเนาะเข้าทั้ง
เข้าบนเข้าล่างแบบบ่ต้องกลับเลยนะคะ
ห้าสองและ ห้าห้า เลยนะคะ
ค่ะ อันนี้ก็คือของงวด ที่แล้ว วันที่หนึ่งมีนาเนาะค่ะ
ค่ะ ค่ะ
แต่ว่าสำหรับมื้อนี้อาจารย์เพิ่นก็ได้ส่งข้อมูลมาให้แล้วเนาะค่ะ
ค่ะ เดี๋ยวเราก็จะเอาตัวเลขชุดเต็มของอาจารย์
ค่ะ สำหรับงวดวันที่สิบหกมีนาคมนี่อาจารย์เพิ่นก็ ส่งข้อมูลมาให้ด้วยบ่เลิกเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะค่ะ เข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม กด ซับสไครบ์ ให้แน่เด้อค่ะ จะได้มีกำลังใจทำงานเนาะ จะได้มีกำลังใจเฮ็ดคลิปใหม่ต่อๆไปเนาะค่ะ
ค่ะ
เอาบัดนี้เราไปรับชมรับฟังไปพร้อมๆกันเลยเนาะค่ะ อันนี้ก็เป็นของงวด
วันที่ สิบหกมีนาค่ะ
ประจำวันที่สิบหกมีนาคมหกหกค่ะ
ค่ะ
สำหรับ บนเนาะค่ะแนวทางบนก็มีสิบหกตัว เนาะค่ะ ข้างล่างก็มีสิบหกตัวคือกันค่ะบนเป็นบนล่างเป็นล่างเนาะค่ะ ข้างบน มีสิบหกหางก็จะมีแปดหก เก้าหก หนึ่งหก สองหก แปดเจ็ด เก้าเจ็ด หนึ่งเจ็ดสองเจ็ด แปดเก้า เก้าเก้า หนึ่งเก้าสองเก้า แปดศูนย์เก้าศูนย์ หนึ่งศูนย์และสองศูนย์ค่ะ อันนี้ก็เป็นสูตรบนเนาะค่ะ ไม่ต้องกลับ อาจารย์เพิ่นวางสั้นเนาะค่ะ ธรรมดาแล้วสูตรของสูตรเต็มของอาจารย์สมานนี่ถ้า ถ้าเพิ่นเข่านะเพิ่นจะเข่าติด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 กันไปเลยนะคะ แคปหน้าจอไว้เด้อค่ะ เอฟ ซี มานี่ก็ส่วนสูตรล่างเนาะค่ะ ปกตินี่พวกอาจารย์เพิ่นคือเคยให้วิ่งเพิ่นคือบระบุตัววิ่งมา
ค่ะเอ่องวดนี้อาจารย์ไม่ได้ให้ตัววิ่งค่ะ จับคู่มาให้เลยค่ะ
ค่ะ แล้วก็ ล่างนี่สิมีแปดเก้า เก้าเก้าข้างบนก็มีเก้าเก้า
ค่ะ
หนึ่งเก้า สองเก้า แปดศูนย์ เก้าศูนย์ หนึ่งศูนย์ สองศูนย์ แปดสองเก้าสอง หนึ่งสอง สองสอง แปดสามเก้าสามหนึ่งสามและ
สองสามค่ะ
สองสามค่ะ เป็นที่นาสังเกตเนาะค่ะข้างบนนี่สิมีเบิ้ลจะคู่นี่คู่เดียวเนาะค่ะเก้าเก้าเนาะ
ค่ะ
แต่ส่วนล่างเนี่ยมีเบิ้ลอยู่จากคู่นี่มีสองสอง
สองคู่ค่ะ
มีเก้าเก้า อ๋อมีสองคู่เนาะค่ะ
ค่ะ
ข้างล่างนี่มีเบิ้ลสองคู่ งวดที่แล้วของเพิ่นมีเบิ้ลหา เนาะข้างบน
ค่ะใช่ค่ะ
ใช่ไหม ดี เอ็นเออืม
ใช่ค่ะ
ไหน แนนพารวยมาดูสิ
นี่ค่ะ
ค่ะอันนี้ ดี เอ็น เอ เก้าเนาะค่ะ ข้างบนของเพิ่นนี่ มีเบิ้ลหาหากับซีซีเนาะค่ะ ส่วนล่างนี่ก็มีซีเออส่วนข้างล่างก็มีซีซีกับหาหาคือกันค่ะ แต่ว่าสำหรับงวดนี้มีเบิ้ลเบิ้ลเบิ้ลบนอยู่คู่เดียวคือเก้าเก้าค่ะ ส่วนข้างล่างก็มีเบิ้ลสองคู่เนาะค่ะ
ค่ะ สองสองและเก้าเก้าค่ะ
สองสองกับเก้าเก้า
ค่ะ
ค่ะ แคปหน้าจอไว้เด้อค่ะ
ค่ะ ในส่วนตอนนี้นะคะ ในส่วนเลขของอาจารย์สมานทรัพย์เจริญเนาะ อาจารย์ยังไม่ได้เอ่อเน้นตัวเลขให้นะคะเอ่อเนื่องจากว่าอาจารย์บอกว่าอาจารย์ไม่เน้นดีกว่า เพราะว่าส่วนมากตัวที่อาจารย์เน้นตัวที่อาจารย์ชอบนะคะ มันไม่ออกเนาะ มันจะออกเลขที่อยู่ในชุดนี้ค่ะ ก็คือให้ เอฟ ซี นะคะ เลือกจับเล่นเอาเลยชอบตัวไหนก็ลงทุนตัวนั้นนะคะ แล้วก็ที่เป็นพิเศษของอาจารย์ค่ะ อาจารย์ให้เขียน หกห้า ตัวใหญ่ๆนะคะ แล้วก็ใส่ดาวไว้ให้ด้วย เพราะอาจารย์บอกว่าตัวเนี้ยค่ะ มีโอกาสมาสูงนะ และเป็นเลขที่ได้มาจากวงในค่ะ เนาะ
หกห้า
ใช่ค่ะ หกห้า ไม่ต้องกลับนะคะ หกห้า เนาะ อาจารย์บอกไม่ต้องกลับ
ค่ะ กี่นาทีแล้ว
หกนาทีค่ะ
หกนาที
ค่ะ ก็ในส่วนเลขของอาจารย์สมานก็มีเท่านี้เนาะ
อ่ะ ค่ะ
เห็นรวยไม่เลิกบอกว่ามีอีกสายหนึ่งนะคะ ที่เขาให้มาเนาะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวก็คืออันนี้คือคืออาจารย์บอกว่าใกล้ๆหวยออก
ค่ะ
อาจารย์จะมีสูตรตัดให้ด้วย อันนี้คือสูตรเต็มไง หลังนู่นอ่ะ คือโค้งสุดท้ายอาจารย์เขาจะตัด มีสูตรตัด อืม นั่นแหละ แล้วก็หลังจากคลิปนี้เนาะ คลิปหน้าที่เป็นเลขมีที่มาเนาะค่ะ เลขมีที่มา เพิ่นถือมาหลายงวดแล้วล่ะค่ะ แต่ว่ากะบ่เคยได้เอามาลงให้ เอฟ ซี เบิ่ง เพราะว่าเฮากะอ่าเบิ่งอะนะ เบิ่งมาเรื่อยๆ บัดที่นี้เฮากะเห็นมันเข้าหลายงวดเฮาก็เลยมั่นใจเนาะ ก็เลยว่าสิเอามาลงมาแชร์ให้ เอฟ ซี เบิ่งเนาะ
ค่ะ
เพื่อ เอฟ ซี เพิ่นสิได้ติดตามหรือเอาไปแนมเบิ่งหรืออาจสิตัดสินใจอันใดเนาะค่ะ
ค่ะ
อันนี้คือแบบวิ่งตัวเดียวเลยค่ะ บนล่างทนๆเลยค่ะ
ค่ะ
บนก็หนึ่งตัว ล่างก็หนึ่งตัวค่ะ
ค่ะ
แล้วก็มีฟันสามตัวให้ด้วย
ค่ะ
เนาะค่ะ
สำหรับ เอฟ ซี ท่านใดที่ชื่นชอบการวิ่งเนาะ ชอบเลขตัวเดียวค่ะก็สามารถติดตามชม
ค่ะ ค่ะ
อ่า สายนี้ได้เนาะ
ค่ะ
ที่กำลังจะพูดในคลิปต่อไปเนี่ยค่ะ
ค่ะค่ะ หลังจากคลิปนี้แล้วก็ที่ค่ะ
ค่ะหลังจากคลิปนี้เนาะ
ค่ะ
โอเคค่ะ ก็สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ค่ะ แล้วยังไงก็อีกประมาณ สาม วันค่ะ เดี๋ยวแอดจะติดตามตัวเลขตัวเน้นของอาจารย์สมานทรัพย์เจริญนะคะ ให้กับ เอฟ ซี แฟนช่องอีกรอบหนึ่งค่ะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ